วันนี้น้องกินเฮียงจะพาไปเที่ยวที่ถนนคนเดินที่เชียงคานนะคะ เราไปชมตลาดกันเลยค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะพาไปเดินที่ถนนคนเดินที่เชียงคาน
น้องเยียงสองร้านนู้นร้านนี้
อันนี้เสื้อผ้า มีร้านนวดด้วย ร้านขายอาหารค่ะ ร้านริมทาง
เฮ้ยนี่ตะปู <laughs> ตะ
คนเยอะเยอะ ขนาดช่วงโควิด
เป็นช่วงวันหยุดค่ะ
ช่วงวันหยุด 4 วันพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ แล้วนี่ก็ร้านขายจุกจิก ร้านขายกระเป๋า นี่
เนี่ย ผีตะโขน
ผีตาโขนนะคะ
นี่
นี่ร้านปลาหมึก ปลาหมึก
ปลาหมึก3 ไม้50นะคะ
พวกปลาหมึก
มาใหม่ๆเลยค่ะลูกทุกอย่าง3ไม้50นะคะ มาเดียว20 บาท
อันนี้หมาล่าริมทะเลนะ อันนี้น่าจะเป็นเสื้อผ้า พวกสิ้นอะไรพวกนี้ นี่ทอง
กดก่อนพักก่อนน้องเฮียงติดไว้ก่อน
อันนี้ร้านโรตี
ผีตะโขน ไอ้พี่เขาเนี่ย
ร้านน้ำโค้กค่ะ ไม่ใช่ร้านเหล้า
โค้กเป็นถัง
โค้กถังนะคะ
ถ่ายรูปถังนี่
นี่ร้านขายของเล่น เนี่ยถัง เป็นรูปลักษณะโบราณมาก นี่ร้านขายพวกของอะไรพวกเนี้ย
นี่น้องเฮียงของเล่นโบราณ
หนูรู้แล้วอันนี้คือของเล่นโบราณ
เอาถ่าย ใกล้ๆ
นี่ นู่นก็ใช่อันนู้นช้อนพวกอะไร
นี่
นี่ อันนี้เป็นไม้สีไก่ นี่ร้านเคฟ ร้านเคฟอยากกินอ่ะ นี่เสื้อผ้าเชียงคาน ร้านขนมปัง
ขนมปัง ขนมปังปิ้ง
หนูจะซื้ออันนี้
ขนมปังปิ้งนี่เหรอ
ใช่ น่ากิน นี่ขนมปังปิ้ง
น่ากินไหมคะบอก
น่ากินไหมคะ ร้านปังปิ้งเนยสด
เอามาซื้อหน่อย
20 บาทเอง ชิ้นใหญ่มาก ใหญ่มาก อันนี้เนี่ยไม่รู้ร้านอะไรคนเต็มเลย น่าจะเป็นปลาหมึก ร้านส้ม อันนี้คนร้องเพลง
อยากยืนข้างกายได้กุมมือโอบหัวไหล่
นี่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 
ไม่รู้จะสมัคร
ร้านนี้
ไม่นานจ้า
น่ารัก
เดียวครับผม ถ้าไม่มีคิวนะ เป็นเลือกได้เลยครับชิ้นละ 20 บาทจ้า
นี่ แม่หนูอยากได้
อยากได้อะไรลูก อันนี้เป็นอะไรพวงกุญแจเหมือนกัน
อันนี้กับด้านหน้าลายเดียวกันเลยครับ
ใช่
ด้านหน้าลายคู่จะเยอะกว่าชื่ออะไรครับ
อันนี้ค่ะ
สีน้ำเงินไม่มีครับมีสี
อ่ะ
เนี่ยครับผม
เอาอันนี้
สวยไหมคะ
สีดำ
เนี่ยค่ะ เอาไปให้เขา
น้องสีอะไรน้องเนี่ยเอาสีอะไร ได้เลยทันทีไหมเนี่ย
จดชื่อใส่กระดาษสีขาวมาเลยครับตอนนี้ไม่มีคิวจ้ะ
โอเคค่ะ แป๊บหนึ่งนะคะทุกคน
ปากกากระดาษ
เดี๋ยวเราไปชมภาพมุมสูงกันเลยค่ะ
Premiumbeat.com. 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 Premiumbeat.com.
Premiumbeat.com. Premiumbeat.com. Premiumbeat.com.
ตอนนี้เราก็เดินมาสักพักแล้วค่ะ เรากำลังจะไปดูแม่น้ำโขงติดไทยลาวกัน อาหารน่ารับประทานไหมคะ เดี๋ยวตอนนี้หนูขอไปรับประทานก่อนหนูหิวมาก